สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีนิยายแนวสืบสวนที่ชวนระทึกขวัญมาอ่านให้เพื่อนๆฟังเพลินๆกันนะคะ กับคินดาอิจิยอดนักสืบตอนที่1ฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วมาฟังกันนะคะ
คินไดอิจิยอดนักสืบตอนที่1ฆาตกรรมในตระกูลอินุงามิ บทนำ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 คุณตาซาเฮอินุงามิ เจ้าแห่งวงการผลิตไหมของญี่ปุ่น พ่อค้าใหญ่เขตชินชู ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทอินุงามิ จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยวัย 81 ปี ณ บ้านพักริมทะเลสาบนาสุเขตชินชู ซาเฮอินุงามิ เป็นบุคคลผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เรื่องราวความสำเร็จของท่านถูกตีพิมพ์ในนิตยสารและหนังสือพิมพ์มากมาย และเผยแพร่ไปในวงกว้าง ตั้งแต่หนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ซึ่งสมาคมตระกูลอินุงามิตีพิมพ์ภายหลังคุณตาซาเฮเสียชีวิต นับว่ารวบรวมประวัติชีวิตของท่านไว้ละเอียดที่สุด หนังสือเล่มนี้เล่าว่าซาเฮเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็ก และเดินทางมาแถบทะเลสาบนาชุ เขตชินชูเมื่ออายุ 17 ปี ท่านไม่รู้จักบ้านเกิดของตัวเอง ไม่รู้แม้แต่ว่าพ่อแม่เป็นใคร รู้แค่ว่าตนเองมาจากตระกูลชื่อแปลกคืออินุงามิ แม้กระทั่งเรื่องชื่อตระกูลก็ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่ ธรรมดาคนเราเมื่อยิ่งใหญ่ร่ำรวยขึ้นมักโอ้อวดวงตระกูลตัวเอง คุณตาซาเฮกลับไม่เป็นเช่นนั้น ท่านมักพูดกับคนรอบข้างด้วยความภาคภูมิใจว่า คนทุกคนเกิดมาตัวเปล่าเล่าเปลือย และยังเล่าหน้าตาเฉยอีกว่า ฉันเป็นยาจกเร่ร่อนพเนจรไปทั่วจนอายุย่าง 17 มาเริ่มมีโชคเอาตอนที่เดินทางมาถึงที่นี่และได้พบกับท่านโนโนมิยานี่แหละ ไดนิโนโนมิยาเป็นพระชินโตในศาลเจ้านาสุแถบทะเลสาบนาสุ คุณตาซาเฮยกย่องให้ไดนิโนโนมิยาเป็นผู้มีพระคุณชั่วชีวิต พระคุณของไดนิตรึงใจซาเฮเสมอ เมื่อใดมีผู้เอ่ยถึงชื่อโนโนมิยา ซาเฮผู้เปี่ยมคุณธรรมและปัญญาจะต้องนั่งในท่าสำรวมทุกครั้ง ความกตัญญูไม่เสื่อมคลายต่อสมาชิกในครอบครัวของไดนิเป็นความดีงามของซาเฮอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขานถึง อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีข้อจำกัดในตัวเอง เหตุฆาตกรรมนองเลือดในตระกูลอินุงามิหลังจากการตายของคุณตาซาเฮแสดงให้เห็นถึงวาระสุดท้ายของความกตัญญูอันเกินพอดีของคุณตาซาเฮต่อคนในตระกูลโนโนมิยา จะว่าไปแล้วเรื่องนี้เป็นตัวอย่างอันดีว่าเรื่องใดหากดำเนินการผิดพลาดแม้จะด้วยปรารถนาดีก็อาจก่อโศกนาฏกรรมใหญ่หลวงขึ้นได้ ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์การพบกันครั้งแรกของคุณตาซาเฮและไดนิโนโนมิยา คุณตาซาเฮเล่าว่าตอนนั้นท่านร่อนเร่ขอทานไปทุกถิ่น จนวันหนึ่งท่านมาล้มฟุบลงกับพื้นวิหารศาลเจ้านาสุราวกับสุนัขตัวหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นปลายฤดูใบไม้ร่วง อากาศแถบทะเลสาบนาสุหนาวเย็นมากจนทำให้ผู้คนไม่สามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยปราศจากโต๊ะอุ่นขา เวลานั้นสภาพของซาเฮน่าสมเพชเวทนา สวมเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น ไม่มีอาหารตกถึงท้องมา3 วันแล้ว อากาศหนาวจัดและการขาดอาหารทำให้หนุ่มน้อยซาเฮเริ่มรู้รสชาติแห่งความตาย หากไดนิโนโนมิยามาพบช้าไปเพียงนิดเดียว ซาเฮคงตายอยู่ตรงนั้นอย่างน่าอนาถ เมื่อไดนิโนโนมิยาพบเด็กขอทานนอนสลบอยู่ก็ตกใจ ท่านจึงอุ้มกลับไปบ้าน และให้ฮารุโยะภรรยาของท่านคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ความสัมพันธ์ระหว่างไดนิกับซาเฮเริ่มต้นจากจุดนี้ หนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิเล่าว่า ขณะนั้นไดนิอายุ 42 ส่วนฮารุโยะอายุ 22 สามีภรรยาคู่นี้อายุต่างกันมาก และซาเฮกล่าวไว้ว่าฮารุโยะเป็นคนสวย จิตใจงดงามราวกับนางฟ้า หลังจากได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสองสามีภรรยา เพียงไม่นาน ซาเฮซึ่งร่างกายแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เริ่มฟื้นตัวเป็นปกติ แต่กระนั้นไดนิไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยปละละเลยเด็กหนุ่ม ยิ่งพอได้รู้สภาพความเป็นอยู่ก็ยิ่งเวทนาสงสาร และเอ่ยชักชวนให้ซาเฮพักอยู่กับตนและภรรยานานเท่าที่อยากอยู่ ซาเฮคงไม่อยากทิ้งบ้านอันอบอุ่นหลังนี้ไป โดยเหตุนี้เขาจึงอาศัยอยู่กับพระชินโตในศาลเจ้านาสุ แต่ไม่ใช่ทั้งในฐานะผู้พักอาศัยและคนรับใช้ ไดนี้อบรมเลี้ยงดูซาเฮผู้ไม่เคยเข้าโรงเรียนและอ่านหนังสือไม่ออก ราวกับเป็นลูกในไส้ ที่ไดนี้เอ็นดูซาเฮมาก เนื่องมาจากซาเฮเป็นคนมีไหวพริบ แต่ยังมีเหตุผลลึกลับอีกข้อหนึ่ง ซึ่งหนังสืออัตชีวประวัติซาเฮไม่ได้กล่าวไว้ นั่นคือ เนื่องจากซาเฮเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี แม้ตอนอายุมากแล้ว คุณตาซาเฮยังมีเค้าความหล่อเหลาในวัยหนุ่มเหลืออยู่พอให้มองเห็นได้ ว่ากันว่าไดนินิยมชมชอบเพศเดียวกัน และว่ากันว่าเวลานั้นไดนิกับซาเฮมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง หลักฐานชัดที่สุดก็คือ หลังจากซาเฮมาอยู่ร่วมบ้านได้ประมาณ1 ปี ฮารุโยะผู้มีจิตใจงดงามราวกับนางฟ้า ได้กลับไปอยู่บ้านเกิดระยะหนึ่ง ยังว่ากันอีกว่าเป็นเพราะไดนิเอาแต่สนใจรักใคร่ซาเฮ โดยไม่ใยดีฮารุโยะ ต่อมาความไม่ลงรอยระหว่างสามีภรรยา มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลง หลังซาเฮออกจากบ้านไปได้ไม่นาน ฮารุโยะก็กลับบ้านโนโนมิยา ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาก็ค่อยดีขึ้น และไม่กี่ปีต่อมา ฮารุโยะก็ให้กำเนิดลูกสาว ชื่อโนริโกะ ต่อมาโนริโกะเติบโตขึ้น แต่งงานและมีลูกสาวชื่อทามาโยะ ความจริงแล้วทามาโยะนี่เองที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ แต่เราจะกลับมาเล่าถึงเธอในภายหลัง ออกจากบ้านโนโนมิยาแล้ว ซาเฮไปทำงานในโรงงานผลิตไหมขนาดเล็ก แห่งหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของไดนิ เขาไต่เต้าจนกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นก้าวแรกของการก่อตั้งกลุ่มบริษัทอินุงามิ ความที่เป็นคนมีไหวพริบเฉลียวฉลาด เพียงแค่ปีเดียว ซาเฮสามารถเรียนรู้งานจากคนที่ทั่วไปจะใช้เวลาฝึกฝนนานหลายปี แม้จะออกจากบ้านโนโนมิยามาแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างซาเฮกับไดนิโนโนมิยากลับไม่ได้ขาดสะบั้นลง ซาเฮยังคงเข้าออกบ้านโนโนมิยาอย่างสม่ำเสมอ คำอบรมสั่งสอนของไดนิฝังลึกลงในตัวเขาทีละน้อย อีกทั้งฮารุโยะภรรยาของไดนิผู้เคยตกที่นั่งลำบาก ถึงขนาดต้องกลับไปบ้านเกิดระยะหนึ่ง ก็ดูจะเข้าใจดี ว่ากันว่าทุกครั้งที่ซาเฮมา ฮารุโยะจะต้อนรับดูแลอย่างดี ราวกับว่าซาเฮเป็นน้องชายร่วมสายเลือด กล่าวว่าในช่วงปีพุทธศักราช 2430 ที่ซาเฮเริ่มทำงานในโรงงานผลิตไหม เป็นยุคเติบโตของโรงงานผลิตไหมในญี่ปุ่น ซาเฮได้เรียนรู้โครงสร้างของโรงงานผลิตไหม กฎหมายการค้าใหม่ ไม่นาน เขาก็ออกมาตั้งโรงงานของตน ซึ่งผู้สนับสนุนเงินทุนก็คือไดนิโนโนมิยานั่นเอง กิจการของซาเฮเจริญรุ่งเรืองภายในเวลารวดเร็ว เมื่อเกิดสงครามญี่ปุ่นจีนและสงครามญี่ปุ่นรัสเซีย รวมทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่นเริ่มมีอำนาจมากขึ้น ไหมกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศ บริษัทผลิตไหมของตระกูลอินุงามิจึงก้าวขึ้นเป็นบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น พุทธศักราช 2454 ไดนิมรณภาพด้วยวัย 68 ปี ไดนิเป็นผู้ให้เงินลงทุนก้อนแรกแก่กิจการของซาเฮ แต่ไม่ว่าซาเฮจะพูดเกลี้ยกล่อมอย่างไร ไดนิก็ปฏิเสธจะรับส่วนแบ่งผลกำไรของบริษัท โดยยอมรับแค่ดอกเบี้ยเล็กน้อยจากเงินกองทุนก้อนนั้น ไดนิอุทิศตนเป็นพระชินโตและใช้ชีวิตสะอาดบริสุทธิ์มาตลอด หลังจากไดนิเสียไปไม่นาน ซาเฮก็หาคู่ครองให้แก่โนริโกะทายาทของไดนิเพื่อสืบทอดอาชีพพระชินโต โนริโกะกับสามีไร้ทายาทอยู่หลายปี จนกระทั่งพุทธศักราช 2467 หลังจากแต่งงานกันกว่า 10 ปี โนริโกะจึงให้กำเนิดบุตรสาวชื่อทามาโยะ ตอนทามาโยะเกิด ฮารุโยะผู้เป็นยายก็เสียชีวิตไปแล้ว เมื่ออายุได้ไม่ถึง 20 ทามาโยะก็ต้องเสียพ่อแม่ไป ทามาโยะจึงถูกนำมาเลี้ยงดูในบ้านอินุงามิ โดยได้รับการประคบประหงมเป็นพิเศษ ถือเป็นการน้อมต้อนรับแขกคนสำคัญ ผู้เป็นทายาทของผู้มีพระคุณใหญ่หลวงของคุณตาซาเฮ คงด้วยเหตุผลบางอย่าง ซาเฮอินุงามิไม่เคยตกแต่งภรรยาให้ถูกต้องตามประเพณี ซาเฮมีลูกสาว3คน ชื่อมาสุโกะ ทาเคโกะ อุเมโกะ ทั้งสามเป็นพี่น้องคนละแม่ ทว่าแม่ของทั้งสามก็ไม่ใช่ภรรยาเอกของคุณตาซาเฮ ลูกสาวทั้งสามของคุณตาแต่งงานและมีลูกกันแล้วทุกคน มาสุโกะลูกสาวคนโต สามีเป็นผู้จัดการสาขาใหญ่ของบริษัทอินุงามิเมืองนาสุ ทาเคโกะลูกสาวคนรอง สามีเป็นผู้จัดการสาขาย่อยในโตเกียว และอุเมโกะลูกสาวคนสุดท้อง สามีเป็นผู้จัดการสาขาย่อยในเมืองโกเบ แต่จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต คุณตาซาเฮก็ยังไม่ยอมให้ลูกเขยทั้งสามกุมอำนาจแท้จริงในกลุ่มบริษัทตระกูลอินุงามิ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 สมาชิกตระกูลอินุงามิมารวมตัวกัน ก่อนคุณตาซาเฮจะสิ้นลม มีดังนี้ เริ่มมาจากมาสุโกะลูกสาวคนโต วัยต้น 50 มาสุโกะนับว่าโดดเดี่ยวกว่าเพื่อนในบรรดาสมาชิกตระกูลอินุงามิ เนื่องจากสามีของเธอมาด่วนจากไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน ส่วนสุเกะคิโยลูกชายของเธอนั้น ก็ยังไปรบยังไม่กลับมา หลังจากสงครามเริ่มได้ไม่นาน มาสุโกะถึงค่อยได้ข่าวจากพม่าว่าลูกชายของเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ในหมู่หลานชายทั้งสามของคุณตาซาเฮ มีเพียงสุเกะคิโยคนเดียวที่ไม่ได้มาดูใจตอนท่านเสีย ต่อจากมาสุโกะคือทาเคโกะลูกสาวคนรอง กับสามีโทระโนสุเกะ สองคนนี้มีลูกชายชื่อสุเกะทาเค กับลูกสาวชื่อซายาโกะ สุเกะทาเคอายุ 28 ปี ส่วนซายาโกะอายุ 22 ปี ต่อไปเป็นลูกสาวคนสุดท้องคืออุเมโกะกับสามีโคคิจิ ทั้งคู่มีลูกชายหนึ่งคนชื่อสุเกะโทโม อายุ 27 ปี อ่อนกว่าสุเกะทาเคปีเดียว รวมลูกหลานทั้งหมดนับได้ 8 คน รวมสุเกะคิโยผู้ยังไม่กลับมาด้วยก็เป็น 9 คน ทุกคนล้วนเป็นสายเลือดตระกูลอินุงามิ และทั้งหมดนี้ก็คือตระกูลอินุงามิ นอกจากคนในตระกูลแล้ว อีกคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณตา และมาดูใจก่อนท่านเสีย ไม่ใช่คนอื่น คือทามาโยะ อายุ 26 ปี ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลโนโนมิยา ทุกคนนั่งเงียบกริบราวกับเป็นก้อนหิน ขณะเฝ้าดูลมหายใจของคุณตาแผ่วลงทุกขณะ ที่น่าแปลกใจคือ สีหน้าทุกคนไม่มีร่องรอยของความโศกเศร้า จากการจากไปของคนในครอบครัว ไม่สิ ไม่ใช่แค่ไม่โศกเศร้า ใบหน้าของทุกคนยกเว้นทามาโยะแสดงถึงความหงุดหงิด คล้ายกำลังลุ้นอะไรบางอย่าง นอกจากนั้นต่างคนต่างเหลือบมองอย่างเชิงซึ่งกันและกัน เมื่อถอนสายตาจากร่างคุณตาซาเฮ ผู้กำลังจะสิ้นลม แต่ละคนก็หันมองหน้ากันด้วยสายตาระแวดระวัง ที่พวกเขารอลุ้นก็เนื่องมาจาก ยังไม่รู้ถึงเจตนารมณ์ของคุณตา ว่าใครจะได้สืบทอดกิจการตระกูลอินุงามิอันใหญ่โต หลังจากการจากไปของคุณตา และมรดกมหาศาลของคุณตาจะแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างไร เนื่องจากคุณตาซาเฮไม่เคยเผยความคิดเหล่านี้ให้ใครได้รู้ เหตุผลอีกอย่างที่ทำให้บรรดาลูกหลานหงุดหงิดกังวลเกี่ยวกับมรดกและการสืบทอดกิจการคือ ไม่รู้ว่าเหตุใดคุณตาซาเฮ ถึงไม่มีความรักให้กับลูกสาวเลยแม้แต่น้อยนิด ยิ่งลูกเขยนั้นซาเฮไม่เคยไว้ใจเอาเลย แพทย์ประจำตัวเอื้อมมือไปตรวจชีพจร ลมหายใจของคุณตาซาเฮแผ่วลงทุกขณะ ในที่สุดมาสุโกะลูกสาวคนโตทนไม่ไหว เธอขยับตัวโน้มไปข้างหน้า คุณพ่อคะ จะสั่งเสียไหมคะ สั่งเสียไหมคะ อาจเป็นเพราะเสียงมาสุโกะ คุณตาซาเฮลืมตาเผยอขึ้นเล็กน้อย คุณพ่อคะ ถ้ามีอะไรสั่งเสียก็บอกมาเถอะ เราทุกคนรอฟังคุณพ่ออยู่ค่ะ คุณตาคงเข้าใจความหมายของมาสุโกะ จึงเผยอยิ้ม ชี้นิ้วสั่นเทาไปยังคนนั่งริมสุด บุคคลนั้นคือทนายความประจำตระกูลอินุงามิ เคียวโซฟูรุดาเทะ เมื่อถูกชี้ทนายฟูรุดาเทะก็กระแอมเบาๆแล้วพูด ครับ ถ้าหมายถึงพินัยกรรมของท่าน ผมเก็บรักษาไว้เองครับ คำพูดประโยคเดียวของทนายฟูรุดาเทะเป็นประหนึ่งระเบิดที่ทิ้งตูมลงในสถานที่ที่เงียบสงัด ทุกคนยกเว้นทามาโยะหันขวับไปยังทนายฟูรุดาเทะด้วยความประหลาดใจ มีพินัยกรรมด้วยหรือ โทราโนสุเกะ สามีของทาเคโกะ ลูกสาวคนรองร้องครางขึ้น แล้วรีบควักผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อมาซับเหงื่อที่ซึมออกมาตามหน้าผาก ทั้งที่ตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งอากาศยังหนาวอยู่ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเปิดพินัยกรรมได้ครับ ทันทีหลังจากท่านประธานเสียหรือเปล่า โคคิจิ สามีของอูเมโกะลูกสาวคนสุดท้อง ถามด้วยสีหน้าหงุดหงิด ไม่ใช่ครับ ความตั้งใจของนายท่าน พินัยกรรมฉบับนี้จะเปิดอ่านได้ก็ต่อเมื่อคุณสุเกะคิโยกลับมาจากสงครามครับ พี่สุเกะคิโยหรือ สุเกะทาเคลูกชายของทาเคโกะพึมพำ สีหน้ามีแววกังวล ถ้าสุเกะคิโยไม่ได้กลับมาเล่า ถ้าโชคร้าย ทาเคโกะลูกสาวคนรองเอ่ยขึ้น มาสุโกะฟังแล้วก็เบิกตาโพลง จริงอย่างที่พี่ทาเคโกะพูดนะ ถึงแม้สุเกะคิโยจะยังมีชีวิตอยู่ แต่อยู่ไกลถึงพม่าโน่น กว่าจะกลับมาอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ อุเมโกะลูกสาวคนสุดท้องพูด สีหน้าของเธอเฉยเมยอย่างไม่แยแสความรู้สึกของพี่สาว ไม่หรอกครับ อะไรกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ทนายฟูรุดาเทะกระแอมเบาๆ ผมจะเปิดพินัยกรรมในวันครบรอบ1 ปีที่ท่านเสียครับ ระหว่างนี้สมาคมตระกูลอินุงามิจะดำเนินการดูแลมรดกรวมทั้งกิจการตระกูลอินุงามิไปก่อน ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบน่าอึดอัด ใบหน้าของทุกคน ยกเว้นทามาโยะเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ความหวาดหวั่น ความเกลียดชัง แม้กระทั่งมาสุโกะยังจ้องหน้าคุณตาซาเฮด้วยสายตาที่มีของความหวัง ความกังวล ความปรารถนาและความเกลียดชังละคนกัน คุณตาซาเฮนอนอยู่ มีรอยยิ้มบางๆมุมปาก ท่านลืมตาไล่มองหน้าลูกหลานทีละคน เริ่มมาจากมาสุโกะ เรียงไปตามลำดับ สุดท้ายตาของท่านจับอยู่ที่ใบหน้าของทามาโยะ จากนั้นสายตาของคุณตาซาเฮก็ไม่ขยับอีกเลย แพทย์จับชีพจรแล้วประกาศด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขาม สิ้นลมแล้ว คุณตาซาเฮอินุงามิจบชีวิตอันโชกโชนของท่านไปด้วยวัย 81 ปี และนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นเหตุการณ์สยดสยองในตระกูลอินุงามิ บทที่ 1 หญิงสาวผู้เลอโฉม วันที่ 18 ตุลาคม 8 เดือนหลังการตายของคุณตาซาเฮอินุงามิ แขกคนหนึ่งเข้าพักในโรงแรมนาสุ บริเวณทะเลสาบนาสุ แขกผู้นี้เป็นชายอายุประมาณ 35-36 ผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ รูปร่างเล็กไม่สะดุดตา สวมเสื้อขนสัตว์ยับยุยี่ กางเกงญี่ปุ่น ฮากามะ พูดจาตะกุกตะกักเล็กน้อย เขาลงชื่อในสมุดรายนามแขกว่าโคสุเกะคินดาอิจิ ท่านที่เคยอ่านเรื่องสืบสวนสอบสวนของโคสุเกะคินดาอิจิมาตั้งแต่คดีฆาตกรรมในโรงแรม คงไม่ต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้อีก แต่สำหรับท่านที่เพิ่งเคยอ่านเป็นครั้งแรก จะขออธิบายสักเล็กน้อย โคสุเกะคินดาอิจิเป็นนักสืบผู้มีบุคลิกเรียบง่าย เป็นผู้ชายที่มองไม่เห็นข้อดีใดๆ อีกทั้งบุคลิกก็ไม่โดดเด่น แต่หากเป็นเรื่องสืบสวนคดีแล้ว เขาไม่เป็นรองใคร ข้อนี้ยืนยันได้จากคดีต่างๆที่เขาเคยคลี่คลายได้ อาทิ คดีฆาตกรรมในโรงแรมเกาะโกคุมน และหมู่บ้านยัตสึฮากะ เวลาตื่นเต้นผู้ชายคนนี้จะพูดจาติดขัด ตะกุกตะกัก และชอบเสยผมยุ่งไม่เป็นระเบียบ ซึ่งแลดูไม่ค่อยเป็นผู้ดีนัก ทันทีที่โคสุเกะคินดาอิจิมาถึงห้องปูเสื่อทาทามิบนชั้นสองซึ่งมองเห็นทะเลสาบ เขารีบให้ทางโรงแรมต่อโทรศัพท์สายนอกไปยังที่แห่งหนึ่ง อ๋อ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นอีกประมาณ1 ชั่วโมง ใช่ แล้วผมจะรอ แค่นี้นะครับ เมื่อวางโทรศัพท์ เขาหันไปบอกพนักงานหญิงของโรงแรมว่า อีกประมาณ1 ชั่วโมงจะมีคนมาหาผม ให้พาขึ้นมาที่ห้องนี้ ชื่อผมเหรอ โคสุเกะคินดาอิจิ โคสุเกะคินดาอิจิ อาบน้ำแล้วกลับมาห้องพัก และหยิบหนังสือหนึ่งเล่มกับจดหมายหนึ่งฉบับออกมาจากกระเป๋าเดินทาง สีหน้าเขายุ่งยากใจ หนังสือเล่มนั้นชื่ออัตตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ พิมพ์โดยสมาคมตระกูลอินุงามิ1 เดือนก่อนชายชื่อโทโยอิจิโร่ วากาบายาชิ แห่งสำนักงานกฎหมายฟูรุดาเทะ เมืองนาสุ ให้หนังสือเล่มนี้แก่เขา คินไดอิจิยกเก้าอี้ไปที่ระเบียง ซึ่งหันหน้าไปทางทะเลสาบ พลิกหน้าหนังสืออัตชีวประวัติซาเฮอินุงามิ ซึ่งเขาอ่านมาแล้วหลายรอบ จากนั้นวางหนังสือลงข้างตัว ดึงจดหมายของโทโยอิจิโร่วากาบายาชิออกจากซอง เนื้อความชวนสงสัยของจดหมายนี้มีดังนี้ สวัสดีครับ ในช่วงอากาศหนาวเย็นปลายฤดูใบไม้ร่วง ผมขออวยพรให้คุณมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนอื่นผมต้องขอประทานโทษที่เขียนจดหมายมารบกวนคุณทั้งที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน เนื่องจากผมมีเรื่องต้องขอร้องคุณ เรื่องดังกล่าวจะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ นอกจากเรื่องในครอบครัวของคุณตาซาเฮอินุงามิ บุคคลเจ้าของเรื่องราวในหนังสือประวัติซาเฮอินุงามิ ซึ่งผมส่งมาให้ด้วยแล้ว ผมกังวลมากว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับตระกูลอินุงามิในเร็ววันนี้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ว่าคือคดีฆาตกรรมนองเลือด อันเป็นขอบข่ายการทำงานของคุณ ผมคิดว่าอาจจะมีคนตระกูลอินุงามิตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายทีละคน นี่เองเป็นเหตุให้ผมนอนไม่หลับทุกครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ไม่ใช่ในเร็ววันนี้สิ มันกำลังเกิดขึ้นณเวลานี้แล้ว หากเรายังเพิกเฉยต่อไป ก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าสุดท้าย ก็เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจสักเพียงใด เพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนั้น ผมจึงขอเขียนจดหมายฉบับนี้ เพื่อใคร่ขอร้องให้คุณกรุณามาสืบดูที่เมืองนาสุ หลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้ คุณคงคิดว่าผมเสียสติเป็นแน่ ผมไม่ได้เสียสติครับ และผมขอให้ความช่วยเหลือจากคุณด้วยความกังวลใจเป็นที่สุด ความหวาดหวั่นถึงที่สุด และความกลัวถึงที่สุด เมื่อคุณมาถึงเมืองนาสุ กรุณาโทรศัพท์มายังสำนักงานกฎหมายฟูรุดาเทะตามหมายเลข ผมจะรีบไปหาทันที ผมใคร่ขอความกรุณา อย่าได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับ ขอแสดงความนับถือ โทโยอิจิโร่ วากาบายาชิ ปล.กรุณาอย่าแพร่งพรายเรื่องนี้นะครับ หลังจากอ่านจดหมายซึ่งดูออกว่าคนเขียนไม่ค่อยคุ้นกับการเขียนจดหมาย จึงฝืนปั้นถ้อยคำให้เป็นทางการจนน่าอึดอัด คินดาอิจิผู้เฉยชาถึงกับอึ้งไป ตรงที่บอกว่ากลัวว่าเขาจะคิดว่าคนเขียนเสียสตินั้น คนเขียนคงจะเสียสติจริง หรือไม่คงเป็นเรื่องล้อเล่น ส่วนเรื่องฆาตกรรมนองเลือดและอาจมีผู้เคราะห์ร้ายจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันทีละคน แสดงว่าคนเขียนคงพอเดาได้ว่าใครเป็นฆาตกร แต่จะรู้ได้อย่างไรล่ะ คนวางแผนฆาตกรรมไม่น่าแพลงพรายเรื่องให้ใครรู้ และที่สำคัญคือการฆ่าคนนั้นต่อให้วางแผนไว้ในใจแล้ว ก็ใช่ว่าจะลงมือทำได้ง่ายๆ ตรงที่คิดว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นต่างหากที่ทำให้คินดาอิจิคิดว่าคนเขียนจดหมายน่าจะเสียสติ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าแผนฆาตกรรมมีจริง และมีการสืบรู้จนแน่ชัดแล้ว ทำไมถึงไม่ไปบอกคนที่น่าจะเป็นผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้น ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้น จึงคิดว่าไม่ควรบอกตำรวจ แต่อย่างน้อยก็น่าจะไปกระซิบบอกเหยื่อให้รู้ตัว หรือหากเกรงว่าไม่ควรไปพูดซึ่งหน้า ก็ใช้วิธีอื่นก็ได้ เช่น ส่งจดหมายโดยใช้นามแฝง แรกทีเดียว โคสุเกะ คินดาอิจิอ่านจดหมายแล้วก็นึกขำ ทว่าต่อมามีบางประโยคสะกิดใจเขาเช่น ไม่สิ ไม่ใช่ในเร็ววันนี้สิ มันกำลังเกิดขึ้นณเวลานี้แล้ว หมายความว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วหรือ อีกอย่างที่คินดาอิจิสะดุดใจคือ คนเขียนจดหมายฉบับนี้ทำงานในสำนักงานกฎหมาย อาจเป็นทนายความ หรือทนายฝึกหัดผู้บังเอิญร่วงรู้ความลับในครอบครัว และรู้แผนฆาตกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ คินดาอิจิอ่านจดหมายหลายรอบ รวมทั้งหนังสืออัตชีวประวัติที่ส่งมาพร้อมกัน หลังจากรู้เรื่องราวสลับซับซ้อนของครอบครัวอินุงามิ เขาจึงเริ่มสนใจ โคสุเกะ คินดาอิจิ รู้ข่าวการเสียชีวิตของคุณตาซาเฮ เมื่อต้นฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เขาจำไม่ได้ว่าเคยอ่านข่าวเรื่องต้องรอให้หลานคนหนึ่งกลับมาจากสงครามก่อนจะเปิดพินัยกรรม เมื่ออ่านจดหมาย ความอยากรู้อยากเห็นของคินดาอิจิจึงเพิ่มขึ้นทวี เขารีบปิดคดีที่สืบอยู่แล้วเก็บกระเป๋าเดินทางมายังเมืองนาสุทันที โคสุเกะ คินดาอิจิวางจดหมายกับหนังสือลงบนตัก ระหว่างเหม่อคิดเรื่องนี้อยู่ พนักงานก็เข้ามาเสิร์ฟน้ำชา
ขอโทษครับ คินดาอิจิรีบเรียกพนักงานที่วางน้ำชาเสร็จแล้วและกำลังลุกขึ้นยืน บ้านอินุงามิอยู่ตรงไหน บ้านอินุงามิหรือคะ โน่นค่ะ ที่เห็นอยู่ทางโน้น เขามองตามมือของหญิงสาว เห็นหลังคาบ้านญี่ปุ่นกับตึกยุโรปสีครีมสวยงามอยู่ห่างจากโรงแรมไม่กี่ช่วงตึก ส่วนหลังบ้านอินุงามิติดทะเลสาบ มองเห็นประตูน้ำใหญ่ที่กั้นคลองเชื่อมกับทะเลสาบ บ้านสวยมาก เห็นว่าหลานคนหนึ่งของท่านซาเฮที่เพิ่งเสียไปยังไม่กลับมาจากสงครามใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีข่าวจากเขาเลยเหรอ มีค่ะ ได้ข่าวว่าคุณสุเกะคิโยเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองฮากาตะเมื่อวันก่อนนี่เอง แม่ของเขาดีใจมาก ไปรับด้วยตัวเองเลย ได้ข่าวว่าตอนนี้พักอยู่โตเกียว อีก 2-3 วันถึงจะกลับมาค่ะ อ้อ กลับมาแล้วเหรอ หัวใจของโคสุเกะคินดาอิจิเต้นแรง ช่างประจวบเหมาะเสียจริง ตอนนั้นเอง ประตูน้ำบ้านอินุงามิก็เปิดขึ้นช้าๆ เรือลำหนึ่งแล่นออกมาจากคลองข้างใน ในเรือมีหญิงสาวนั่งอยู่เพียงคนเดียว ชายคนหนึ่งวิ่งออกมายังทางเดินนอกประตูน้ำและเฝ้าดูเรือลำนั้น หญิงสาวในเรือกับชายบนทางเดินคุยกัน 2-3 คำ หญิงบนเรือโบกมือ ชายคนนั้นจึงเดินช้าๆกลับเข้าไปข้างใน หญิงสาวสวยฉวยไม้พายอย่างคุ้นเคย พายเรือออกไปในทะเลสาบท่าทางสนุกสนาน ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนบ้านอินุงามิเหรอ ชื่อทามาโยะค่ะ ไม่ได้มีเชื้อสายอินุงามิหรอก ว่ากันว่าเธอเกี่ยวดองกับคุณอินุงามิ เธองดงามมากถึงขนาดร่ำลือกันว่าทั่วทั้งญี่ปุ่นอาจไม่มีใครงามเท่าเธออีกแล้ว งามขนาดนั้นเชียวเหรอ ไหนต้องขอดูหน้าหน่อยแล้ว คินดาอิจิไม่เชื่อคำเยินยอของพนักงานหญิง เขาเดินไปหยิบกล้องส่องทางไกลจากกระเป๋าเดินทาง ปรับโฟกัสไปทางทามาโยะบนเรือ แต่แล้วขณะจ้องมองใบหน้าบนเลนส์แผ่นหลังของเขาก็สั่นเทิ้มโดยไม่อาจยับยั้งได้ โอ้ คำพูดของพนักงานหญิงคนนั้นไม่ได้เกินความจริง คินดาอิจิไม่เคยเห็นหญิงคนใดงามเท่านี้มาก่อน เขาแทบไม่เชื่อสายตาว่ามีสาวงามเช่นทามาโยะอยู่บนโลก หน้าเธอเชิดขึ้นเล็กน้อย พลางปล่อยตัวสนุกสนานกับการพายเรือ เธอไว้ผมค่อนข้างยาว ปลายดัดเป็นลอน แก้มอิ่ม ขนตายาว จมูกได้สัดส่วน ปากสวยเย้ายวนชวนหลงไหล ชุดกีฬาที่สวมรับกับร่างงาม ความงามของเธอผู้นี้ไม่สามารถบรรยายเป็นตัวอักษรหรือคำพูดได้ ทว่าสาวงามขนาดนี้กลับทำให้เขากลัว โคสุเกะคินดาอิจิหายใจติดขัดขณะเฝ้ามองอากัปกิริยาของทามาโยะ แล้วทันใดนั้นเองท่าทางของทามาโยะก็เปลี่ยนไป ทามาโยะหยุดพายและหันมามองดูในเรือ เกิดอะไรขึ้นนะ หญิงสาวหวีดร้องส่งเสียงดัง ปล่อยไม้พายแล้วส่งเสียงตะโกน เรือไหวโคลงเคลง จากนั้นทามาโยะยืนขึ้น ตาโตนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอโบกมือสองข้างราวกับคนเสียสติ น้ำค่อยๆซึมเข้าเรือจากข้างล่าง โคสุเกะคินดาอิจิกระโจนขึ้นพรวดจากเก้าอี้หวาย
จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักอ่านด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อติชม ชี้แนะ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับนิยาย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาฟังตอนต่อไปกันนะคะ